ทำไมหลายคนทำคลิปวิดีโอในทุกช่องทาง แล้วยังไม่ได้เงินยังไม่ปังสักทีเป็นเพราะแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราทำคลิปให้ทุกคนดูแบบนี้คุณไม่ได้เงินครับ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปเนี่ยทำให้กับใครบางคนดูแบบนี้คุณได้เงินครับ คลิปวิดีโอที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ไปหาทุกคนครับ แต่จะต้องไปหาคนที่มีปัญหานั้น นั่นหมายความว่าทุกคลิปคุณจะแก้ปัญหาให้กับเฉพาะกลุ่ม เฉพาะคนเท่านั้น เพราะคนแบบนั้นครับก็จะสนใจคลิปวิดีโอคุณและอาจจะจ่ายเงินให้กับคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณพูดถึงการเป็นมะเร็ง คุณพูดถึงวิธีรักษามะเร็ง ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เป็นมะเร็งมาดูไหมครับ ไม่ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณต้องสื่อสาร สมมุติว่าคุณทำคลิปเกี่ยวกับมะเร็ง ใครจะต้องดูบ้างครับ โอเค ผู้ป่วยมะเร็ง ญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงในโรคมะเร็ง โอเค อันนี้คุณทำคลิปสำหรับ 3 กลุ่มนี้เข้าไปดู แน่นอนครับ เขาจะสนใจเขาอาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณเกี่ยวกับมะเร็ง วิตามินเสริมต่างๆ วิธีการดูแลตัวเองต่างๆ คุณต้องทำงานกับคนเฉพาะคน อย่าเสียดายคนอื่นที่ไม่ได้มาดูคลิปคุณ แต่จงเสียดายมากกว่าที่คนที่ใช่ไม่มาดูคลิปคุณ ใครเห็นด้วยพิมพ์เลยครับว่าเห็นด้วยโอปป้าอิสานสวัสดีครับ